น้ำมะพร้าวล้างพิษไตได้ไหม คนเป็นไตกินได้ไหม คุณยุ้ยช่วยอธิบายคุณและโทษให้ด้วยครับ อันนี้เป็นคำถามจากคุณพี่เอนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูรสยาของสมุนไพรก่อน ในส่วนของตัวมะพร้าวเนี่ยรสชาตินะคะ รสยาเนี่ยจะเป็นรสหวานเย็น ส่วนฤทธิ์ทางยานะคะ ก็คือเป็นยาเย็น ยาเย็นแก้ธาตุคนที่มีความร้อนในร่างกายสูง เช่น คนเป็นไข้นะคะ คนที่ปวดหัวไมเกรนบ่อย คนที่เป็นความดันอุณหภูมิสูง หรือตัวร้อนวูบวาบอย่างเงี้ยค่ะ การใช้น้ำมะพร้าวแก้ธาตุเนี่ย ร่างกายร้อนชนเย็นจะเกิดภาวะสมดุล ซึ่งการเรียนสายแผนไทยเนี่ยเขาจะมีรสยาทั้งหมด 9 รส ตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยจะเป็นรสหวานเย็น อาหารรสหวานเย็นนะคะสรรพคุณของเขาเด่นๆเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงธาตุบำรุงร่างกายและช่วยให้ผิวพรรณดี ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของโทษของเขานะคะว่ารสยาหวานเย็นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไปแสลงต่อโรคอะไรบ้าง มีคุณก็ต้องมีโทษ คุณประโยชน์บำรุงร่างกายบำรุงผิวหนัง โทษมันคืออะไร โทษของอาหารฤทธิ์หวานเย็นนะคะ อย่างเช่นตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะแสลงโรคคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวาน น้ำตาลในเลือดสูง ไขมันสูง ไตตัน ไตบวมขับน้ำไม่ได้ คนที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังผดผื่นอักเสบ SLE สะเก็ดเงิน เพราะอะไรถึงไม่เหมาะกับคนเหล่านี้ เดี๋ยวยุ้ยจะมาอธิบายให้ฟัง ให้พี่คิดตามนะคะ อะไรก็ตามที่หวานหวานเย็นๆ เหมือนเรากินน้ำเชื่อมผสมน้ำตาล เวลาเรากินเข้าไปเยอะๆ เลือดมันจะเหนียว เลือดมันจะข้น เหมือนเอาน้ำตาลใส่เข้าไปในตัวเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอฟเฟกต์นะคะ ผลที่มันกระทบต่อเลือดของเราเนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปในร่างกายแล้วทำให้เลือดเราเหนียวข้นหนืด น้ำตาลมันจะจับตัวเป็นก้อน หรือทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเลือดของเราเนี่ย มันจะทำให้เลือดเราเป็นกรดแน่นเหนียวหนืด ดังนั้นเลือดจะไหลเวียนไม่ค่อยดีนะคะ ถ้ากินน้ำตาลเยอะเกินไปเลือดจะแน่นนะดังนั้นคนที่มีภาวะไตบวม ไตตัน ไตขับน้ำไม่ได้นะคะ กินน้ำมะพร้าวเยอะ เย็นหวานยิ่งทำให้ตัวเราแน่นไตมันจะแน่น มันจะแข็ง แล้วจะขับน้ำออกจากไตไม่ค่อยได้นะคะ ถ้ากินน้ำมะพร้าวเยอะๆ ไตก็จะบวม อันนี้กระทบต่อไตนะ 2 โรคที่แสลงอีกตัวหนึ่งก็คือโรคเบาหวานนะคะ เบาหวานน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันสูง กินน้ำตาลเข้าไปนะคะ น้ำมะพร้าวเนี่ยหวานเย็น เหมือนเรากินน้ำตาลเข้าไปเชื่อมเข้าไป มันก็จะก่อตัวเป็นไขมัน เป็นน้ำตาลส่วนเกิน เก็บไว้ในภายในนะคะ เก็บไว้ในอวัยวะต่างๆ ภายในของเรา พอกตับ พอกไต พอกในตัว เราก็จะกลายเป็นไขมันอุดตันค่ะ โรคอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ พอมันสะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันจะส่งผลให้ระบบภายในเนี่ยเกิดภาวะร้อนนะคะ ร้อนใน ภาษาแพทย์แผนไทยก็คือธาตุไฟกำเริบ ธาตุไฟมันขึ้น แล้วธาตุไฟตัวนี้ค่ะ มันจะเกิดไอร้อน เปลวไฟออกมา เขาเรียกว่าไฟกำเดา ภาษาแพทย์แผนไทยมันจะงงนิดนึงนะคะ ไฟกำเดา ไฟกำเดาลอยขึ้น ไฟในไส้ลอยขึ้น ไฟในท้องลอยขึ้นนะคะ มันจะส่งผลให้ออกตามผิวหนังเพื่อระบายความร้อนพิษร้อนออกมาตามผิวหนัง ดังนั้นคนที่กระทบอีกหนึ่งโรคก็คือโรคผิวหนังผดผื่น SLE สะเก็ดเงิน ห้ามกินน้ำมะพร้าวเยอะ เพราะตัวนี้เขาเรียกว่าแสลงโรคทำให้เลือดผิวหนังอักเสบ แต่ถ้าเราฟังในสายแผนปัจจุบันเขาจะบอกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงนะ อันนี้เป็นภาษาของเขา คนเป็นไตทานเยอะไม่ได้นะอันนี้โพแทสเซียมสูง แต่ถ้าในมุมมองของสายแผนไทยปุ๊บ มันจะเป็นลักษณะของการเพิ่มธาตุร้อนภายในตัว ถ้ากินน้ำมะพร้าวเยอะอย่างเงี้ยค่ะหวานเย็นทำให้เลือดเหนียวหนืดขับออกไม่ได้ ถ้ากินเยอะเกินไปมันจะกลายเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ เพิ่มกรดในร่างกายเกิดการอักเสบ พี่เคยได้ยินคำว่าน้ำตาลคือยาพิษไหมประมาณนั้นนั่นแหละที่เขาบอกเพราะว่ากินน้ำตาลเยอะๆมันจะเกิดการอักเสบผิวหนังนะคะ น้ำตาลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะน้ำตาลมาจากอ้อยนะคะมันมาจากน้ำตาลผลไม้ กินเงาะเยอะนะผิวหนังก็อักเสบไตก็อาจจะอักเสบได้ กินน้ำมะพร้าวเยอะนะคะ น้ำตาลสูงก็จะทำให้ผิวอักเสบได้ เป็นผดเป็นผื่นได้ หรือคนกินพวกลำไยเยอะเนี่ยค่ะมันหวานบางคนก็จะไปมันก็จะไปกัดที่บริเวณลำคอนะปากร้อนในค่ะกินทุเรียนเยอะน้ำตาลมันก็สูงอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่ารสของยาหรือรสของอาหารรสหวาน แล้วมันกระทบธาตุไฟทำให้ธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเสียสมดุลนั่นเอง สรุปก็คืออย่างพี่เอนะคะ ถามยุ้ยมาบอกว่าคนเป็นไตเนี่ยเขาจะกินได้ไหม ยุ้ยตอบก็คือจะกินได้และไม่ได้นะคะ ถ้าได้เนี่ยในกรณีคนที่เป็นไตร้อนและขับน้ำออกได้ปกตินะคะ ไตร้อนก็คือตัวจะร้อนวูบวาบแต่ไตไม่มีปัญหาเรื่องของไตตันนะคะ ไตปกติทุกอย่างขับน้ำได้ทุกอย่างโอเค กินน้ำมะพร้าวอาจจะอาทิตย์ละครั้งไม่มีปัญหา แต่คนไตบวมไตชื้นไตแน่น ขับน้ำออกไม่ได้เลย ตัวบวมแน่นมากเลยนะคะ ถ้ากินน้ำมะพร้าวเยอะอัดเข้าไปเนี่ยมันเสี่ยงต่อการที่น้ำในกระเพาะมันล้นนะคะ ล้นหรือตีขึ้นมาบนปอดนะคะ อาจจะท่วมปอดหรือส่งผลให้หัวใจวายนะคะ หรือบางคนอ่ะจุกนะคะ เป็นกรดไหลย้อนเสียดขึ้นมาอย่างเงี้ยอยากอ้วกอยากอาเจียนเนี่ยค่ะ คือน้ำภาวะน้ำที่มันเยอะเกินไป แล้วไตมันขับออกไม่ได้ ไตบวมไตตันไตเย็นไตชื้น กินน้ำมะพร้าวเยอะไม่ได้ หรือถ้าเลี่ยงไปเลยก็เลี่ยงนะคะ ก็สรุปตามนี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ อยากจะปรึกษาโรคอื่นๆนะคะ ก็ปรึกษาภู่หลานได้นะคะ แวะขายของแป๊บนะคะ